ตอนนี้แม่งโคตรเหนียวโอ้โห
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo Coya, del Inti hermano y de la Aymara, de la Aymara.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ifind Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติขุนแจนะครับอำเภอ Wiang Pa Pao จังหวัด Chiang Rai มางานดอยมด สามสิบเจ็ด เค หรือระยะเดิมที่ลงไว้คือลังกาหลวง สี่สิบสาม เค นะครับ แต่ระยะนี้ถูกสถานการณ์โควิดยกเลิกไปครับ พร้อมกับระยะ แปดสิบ ทำให้นักวิ่งระยะ สี่สิบสาม และ แปดสิบ ต้องมาลงระยะ สามสิบเจ็ด เค กันนะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอปล่อยตัวตอน หกโมงเช้านะครับ
ปล่อยตัวครับปรบมือหน่อยปรบมือตัวเองหน่อย
ว้าว
โชคดีโชคดี
จุดนี้ต้องข้ามถนนนะ เราแยกตัดเข้าเส้นย่อยแล้วนะ กมที่สามนะฮะ ผ่านมาห้ากิโลนะฮะ อ๋อแล้วครับถึง Water Station สาม เติมน้ำครับ เติมน้ำเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกสิบกิโลถึงจะถึง ซี พี หน้า ตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ชันที่สุดของรูทนี้นะ ขึ้นยอดดอยมด แช่เท้านานไม่ได้นะครับ มันลื่น ครับ อยู่กลางหมอก โคตรฟิน กิโลเมตรที่แปด โห ตรงนี้ ซ้ายก็เหว ขวาก็เหว โหฝนสวัสดีครับ จะอยู่วันนี้อีกชั่วโมงนึงวะครับ
ยังเดี๋ยวไปอยู่บนดอยมดชั่วโมงหนึ่ง
โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นอีก สวยฮะ ตอนนี้กมที่เก้านะครับผ่านมาสองชั่วโมงครึ่งยังไม่ถึงยอดดอยมด อันนี้ฝนก็ลงเม็ดมาแล้วนะฮะ ฝนหนาเม็ดมากครับตอนนี้ โอ้หนาว โอ้โหแม่งเป็นโคลนอะ เจอบันไดเหลืองในตำนาน นี่นะฮะ โอ้ย เปิดเลย บันไดเหลืองในตำนานนะฮะมันโคตรโหดเลย โมเมนต์ที่สิบนะฮะ ยอดดอยมด ผ่านมาสามชั่วโมงเห็นยอดดอยมดแล้วนะฮะนู่นที่เต็นท์อยู่ ตอนนี้แม่งโคตรหนาว ผ่านไปสามชั่วโมงครึ่ง จริงๆตอนนี้ก็น่าจะเก้าโมงครึ่งเลย เมตรที่สิบสามนะฮะ เชี่ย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  ว้าวว้าว มันสไลด์ละ โอ้ย โอ้ยถังปูนละ โคตรสวย โคตรสวย หมู่บ้านซากุระ โอ้ โคตรเจ๋ง อันนี้ก็มาที่ สิบสี่จุดห้า นะฮะผ่านมาแล้วสี่ชั่วโมงตอนนี้ก็วิ่งเข้ามาในหมู่บ้านนะ รอก็ไม่บอก บ้านห้วยน้ำกืนนะฮะ กิโลเมตรที่สิบหก เราได้เจ้าเขียวเบรกพี่พึ่งไว้นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านลูกค่ะเข้าบ้านเป็นยังเจ้า น้องนี้ใหญ่กว่า
จังหวะนี้ต้องวิ่งให้เร็วกว่าพี่พึ่งนะครับ เรา ออกจาก ซี พี มาแล้วนะฮะ อุทยานแห่งชาติศรีล้านนา กิโลเมตรที่สิบเก้านะครับ กมยี่สิบสองนะฮะตอนนี้ผ่านไปห้าชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาทีสำนักสงฆ์ม่อนวัด นี่คือบ้านปางม่อนวัดนะครับ เป็นถนนเลาะลำห้วยไปนะ กมยี่สิบหกจุดห้าครับ จะยี่สิบเก้ากิโลนะครับตอนนี้ผ่านมาหกชั่วโมงสี่สิบนาที ไปสู่เขาลูกสุดท้ายนะฮะ กิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดแล้วครับ กมสามห้าสองโลเท่านั้น เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย โอ้โห ลุยน้ำเหรอลึกวะเนี่ย ผมก็เดินยากครับ โอ้ ไปยังไงต่อโอ้โหเซอร์ไพรส์อะไรกันเนี่ย ป๋าแกเล่นอะไรเนี่ย สนุกครับป๋า ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานลังกาหลวง สองพันยี่สิบสอง ระยะดอยมด สามสิบเจ็ด เค นะฮะเป็นเส้นทางที่สวยงามมากแล้วก็วิ่งสนุกนะฮะก็อยากให้งานนี้จัดอีกทุกๆปีนะครับยังติดค้างระยะลังกาหลวงอยู่ยังไงเจอกันสนามหน้านะครับอันต้าเทรลไทยแลนด์พัทลุงครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ